สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนคุยเกี่ยวกับ สมุนไพรที่เราใช้ในกับข้าวในอาหารไทยนะครับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับใบกะเพรานะครับ ใบกะเพรานี้เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กนะครับจะมีกลิ่นค่อนข้างจะหอมเราใส่ในอาหารไทยค่อนข้างจะหลากหลาย วันนี้เราลองมาดูสรรพคุณของใบกะเพราเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยเป็นทำเป็นยาอายุวัฒนะได้นะครับ อันที่สองเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายป้องกัน เวลาที่เราจะเป็นหวัดเป็นอะไรเนี่ยนะกินใบกะเพราจะช่วย แก้ลมพิษนะครับบางครั้งเวลาที่เราเป็นลมพิษเป็นแพ้อะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ เอาใบกะเพรามาตำนะครับใส่กับเหล้าขาวแล้วก็ทาที่บริเวณนั้นนะครับสัก 2-3 วันอาการจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็บางทีเราสามารถจะรักษาโรคกลากเกลื้อนได้นะครับบางทีเอาใบกะเพรามานะขยี้กับน้ำนะครับ หรือจะมาตำก็ได้นะครับ และทาบริเวณนั้นสัก 2-3 วันอาการก็จะดีขึ้นนะครับ บางครั้งกลิ่นของใบกะเพรานะครับมันจะมีกลิ่นหอมบางทีถ้าเราไปบางที่เราไปตามสวนหรือตามป่าเนี่ยนะครับเอาใบกะเพรามาขยี้นะครับแล้วก็วางไว้ใกล้ๆตัวนะครับใบกะเพรากลิ่นมันจะไล่ยุงได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยนะครับใบกระเพราเนี่ยสามารถจะดับกลิ่นอาหารบางอย่างได้อย่างเช่นอาหารพวกอาหารป่าบางตัวนะครับ จะสามารถจะดับกลิ่นคาวกลิ่นอะไรพวกนี้ได้นะครับ ครับแล้วนี้เรามาคุยกันต่อว่าในใบกะเพราเนี่ยเรามาใช้ในอาหารไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ กะเพราเนี่ยเราแทบจะเจอในอาหารไทยเกือบทุกอย่างนะครับที่จะเห็นบ่อยในพวกผัดกะเพรานะกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราเนื้อนะครับ ถ้ามาทำของทอดเนี่ยบางทีนะจะใส่พวก อย่างเครื่องเคียงบางอย่างก็จะใส่ใบกะเพราเช่น ไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบนะปลาดุกผัดเผ็ดกะเพรากรอบพวกนี้ก็ทอดใบกะเพราแล้วก็โรยครับพวก แมลงทอดบางอย่างก็จะใส่กะเพราทอดเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้มอันนี้จะเยอะมากเลยนะครับต้มแซ่บ ต้มอะไรที่เราจะจัดนะครับต้มปลาบางอย่างก็จะใส่กะเพราไปด้วยเพื่อให้รสมันจัดขึ้นนะครับ ถือว่าใบกะเพราเนี่ยเป็นอาหารไทยที่ครอบเป็นใบเป็นสมุนไพรที่ใช้ในอาหารไทยเนี่ยค่อนข้างจะมากเลยนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนขอบคุณมากๆนะครับ